สวัสดีครับ ผมชื่อไกรสิทธิ์กาลกันครับผม ชื่อเล่นชื่อนิก อายุ 19 ปี กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 ครับผม ไอ้บุคลิกผมก็เป็นคนง่ายๆ สบายๆครับผมแต่ผลงานที่ผ่านมาก็มี เดินแบบถ่ายโฆษณา หรือจะเป็นถ่ายแบบเงี้ยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อปาจรียากาศชัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ค่ะ อายุ 19 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่ 2 ค่ะ เป็นคนง่ายๆค่ะ ยิ้มง่ายอัธยาศัยดีนะคะ ความสามารถพิเศษสามารถพูดภาษาจีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีได้ค่ะ はじめまして、パチリアカシャイです。ニックネームはビアです。私は18歳です。バンコク大学で勉強して2年生です。未来は俳優になりたいですよ。どうもよろしくお願いします。
Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No.
สวัสดีครับผมชื่อพนวัฒน์แสนสุขนะครับชื่อเล่นชื่อออกัสนะครับตอนนี้กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปี 2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ จุดเด่นของผมนะครับก็คือเป็นกันเองอัธยาศัยดีและใจเย็นนะครับความสามารถพิเศษของผมนะครับก็คือสามารถเล่นกีฬาบาสเกตบอลได้และเป็นพิธีกรรายการกีฬาครับผม สวัสดีครับพบกับรายการซูเปอร์ไฮไลท์ของเรานะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับตารางแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำเดือนนี้นะครับแต่ละคู่จะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันเลยครับ
ขอบคุณครับ
I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes?
สวัสดีค่ะ ชื่อภัทราพรโสธรนพบุตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อพัฒอายุ 19 ปี กำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ เป็นคนใจเย็นง่ายๆ อัธยาศัยดีค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะ เต้นค่ะ